สวัสดีครับ จากเพจอสังหาเมืองคอนนะครับผม ต่อเนื่องจากวิดีโอที่เคย มาลงไว้นะครับ วันนี้เราเอาป้ายมาติดแล้วนะครับ ในส่วนของที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดวานะครับ เข้ามาในซอยขนมจีนเมืองคอน ริมคลองนะครับ นี่นะครับ ผมปักแนวเขตไว้ในเบื้องต้นนะครับ ด้านนี้ที่จะเข้ามาจาก ถนนที่จะไป ร้านขนมจีนเมืองคอนนะครับ นะครับ ฝั่งตรงข้ามที่ดินของเรานะครับ วันนี้เราเพิ่งเปลี่ยนป้ายใหม่นะครับ มีบ้านสร้างแล้วด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่ดินของเรา เดี๋ยวผมนี่นะครับ ถนนเส้นนี้ค่อน จะมีรถผ่านสัญจรอยู่ ถือว่า เยอะนะครับ เยอะขึ้น เดี๋ยวผมจะพาออกไปอีกทางนึงนะครับ เป็นทางนี้นะครับ ที่จะสามารถออกถนนใหญ่ได้นะครับ ถนนใหญ่นครปากพนังนะครับ โอเค เดี๋ยวตามไปดูต่อนะครับ อ่า นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวขับรถออกไปเลยนะครับ
รถเลย
นะครับดูเลยนะครับ ไม่เยอะนะครับ ระยะประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรเองครับ นี่ครับถนนปัจจุบันนะครับ ในซอย ที่ดินของเรานะครับ บังคับเลี้ยวเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ข้างหน้าก็เป็นถนนใหญ่แล้วนะครับ เป็นถนนเส้นที่ไประหว่างในส่วนของนครศรีปากพนังเลยนะครับผม จุดนี้เราสามารถเลี้ยวขวาไปเข้าในเมืองได้เลยนะครับ มาเจอตรงวงเวียนพอดีนะครับ ก็ข้อมูลแค่นี้นะครับผม
แม่ดูครอบครัว
ยังไงก็ฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ
แม่ดูครอบ
สนใจยังไงก็ติดต่อผมนะครับ ดิวนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด สี่ นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แม่ดูนี่ แม่